titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ จากรายงานอันดับดาราชาย และหญิงในแง่ของปริมาณการอ่าน แชมป์อันดับแรกในทุกหมวดหมู่ก็คือ เสี่ยวจ้าน ศิลปินชายสามอันดับแรก ที่มีปริมาณการอ่านสูงสุด ได้แก่ แชมป์อันดับแรก เสี่ยวจ้าน อันดับที่สอง อี้หยางเซียนซี อันดับที่สาม หวังจุนไค และศิลปินหญิงสามอันดับแรก ที่มีปริมาณการอ่านสูงสุดได้แก่ อันดับแรก ตีลี่เลอป่า อันดับที่สอง เจ้าลี่อิง และอันดับที่สาม หยางมี่ ล่าสุดได้มีการเปิดเผยว่า ละครที่ทำกำไรได้มากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือลำนำกระดูกหยก ที่นำแสดงโดยเสี่ยวจ้านและเหรินหมิน หลังจากได้มีรายงานสถิติของลำนำกระดูกหยกอย่างครอบคลุม ก็น่าทึ่งมากจริงๆ และไม่มีข้อบกพร่องใดๆ หนึ่ง ในด้านของการลงทุน นักแสดงนำชายเสี่ยวจ้านสามารถแบกรับละครได้ สอง นักแสดงนำชายยอดนิยม ตัวละครสืออิง สามารถคว้าแชมป์ได้ทุกรายการ สาม นักแสดงนำชายมีความโดดเด่น และ ไอ พี ของเสี่ยวจ้านก็ได้รับความนิยม ด้วยรูปลักษณ์และเส้นสายที่เป็นอมตะ สี่ มีการออกอากาศบน Netflix ในต่างประเทศ ในหลายๆสิบประเทศและภูมิภาคทั่วโลก ห้า การขายอุปกรณ์ต่อพ่วงของ Tencent อย่างเดียว สูงเกือบถึง สิบ ล้านหยวน ไม่รวมสถิติบนเถาเป่า และอื่นๆก็เยอะมากแล้ว หก ยังได้รับความนิยมในการดึงดูดสมาชิกใหม่ๆ จำนวนมากอย่างต่อเนื่อง เจ็ด ครองอันดับหนึ่งในบรรดาละครทั้งหมดของละครภาคฤดูร้อน แปด ยอดการขายรายเดือนของตัวเลขอยู่ที่หลักสิบล้านหยวน เก้า ค่าประชาสัมพันธ์และค่าใช้จ่ายในการจัดจำหน่าย เพื่อโปรโมทละครแทบไม่มี เพราะมีแฟนๆของนักแสดงนำชายเสี่ยวจ้านจำนวนมากช่วยกันโปรโมท สิบ ได้รับการรับรองจากหลายๆแพลตฟอร์มว่าเป็นละครระเบิด เช่น Tencent Video โต้อิน เสี่ยวหงชู เหวยป๋อ อินเหอ เป็นต้น ล่าสุด กุชชี่แบรนด์หรูระดับไฮเอนด์ได้เปิดตัวโฆษณาบล็อกบัสเตอร์ล่าสุดไปทั่วโลก กุชชี่ได้อัปเดตโซเชียลเน็ตเวิร์กในตอนเช้าทั้งหมด เช่น X ไอ จี YouTube LinkedIn และ Facebook โดยได้ยึดตามเขตเวลายุโรป นี่เป็นภาพโฆษณาระดับโลกครั้งที่สาม ที่มีโฆษกของแบรนด์ดาราจีนเสี่ยวจ้าน เป็นนายแบบอิสระ ความสำคัญนี้คืออะไร กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ เมื่อมองจากสถานะมูลค่าเชิงพาณิชย์ ของดาราระดับนานาชาติในปัจจุบันของเสี่ยวจ้าน และอิทธิพลของมูลค่าเชิงพาณิชย์ ระดับนานาชาติ ซึ่งก็ได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับหัวข้อนี้ ในช่วงสัปดาห์แฟชั่นนานาชาติ ฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาว ของมิลานแฟชั่นวีค ปี สองพันยี่สิบสาม ว่า เนื่องจากมีแฟนๆใหม่จำนวนมากเข้ามาทีละคน จึงจำเป็นต้องทำให้เป็นที่นิยมในช่วงเวลาสั้นๆ ในปัจจุบันมาตรฐานที่ยอมรับกันโดยทั่วไป ใช้ในการประเมินมูลค่าการค้าระหว่างประเทศ และอิทธิพลของคนดัง โดยหลักๆแล้ว พิจารณาจากตัวชี้วัดข้อมูล สอง ตัว ตัวแรกก็คือ เอ็ม ไอ วี และอีกตัวก็คือ อี เอ็ม วี เอ็ม ไอ วี วัดมูลค่าผลกระทบจากรายงานของสื่อเกี่ยวกับคนดัง เกี่ยวกับการบอกเล่าปากต่อปาก และการประชาสัมพันธ์ของแบรนด์ที่เกี่ยวข้อง ในขณะที่ อี เอ็ม วี หมายถึงการแปลงการแสดงผลทั้งหมด หรือการแสดงผลฟรีที่คนดังนำมาสู่แบรนด์ผ่านทางการโพสต์บนโซเชียล แพลตฟอร์มเครือข่ายเป็นมูลค่าต้นทุนการโฆษณาที่สอดคล้องกัน ซึ่งอาจกล่าวได้ว่าพฤติกรรมทางสังคมที่มีการโต้ตอบบนแพลตฟอร์มอินเทอร์เน็ต ส่วนใหญ่เป็นอินสตาแกรม จากมุมมองนี้ ดาราชาวจีนที่ใช้เวยป๋อเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลหลักของตน ได้รับความสูญเสียครั้งใหญ่อย่างเห็นได้ชัด เนื่องจากตามกฎเกณฑ์ของการคำนวณที่เกี่ยวข้องกับค่า อี เอ็ม วี โดยรวมที่ได้นั้นลดลงโดยตรง และลดลงโดยประมาณสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเหตุผลว่าทำไมมูลค่า อี เอ็ม วี โดยรวมของดาราเกาหลี จึงแซงหน้าดาราในเอเชียจำนวนมาก และยังสูงกว่าซูเปอร์สตาร์ชื่อดังในยุโรปและอเมริกาอีกด้วย ภายใต้การแนะนำของแนวคิด มูลค่าเชิงพาณิชย์ เหนือสิ่งอื่นใด พวกเขามีความรอบรู้ในกฎการตัดสิน ระหว่างประเทศใหม่ๆ ในยุคอินเทอร์เน็ต พวกเขาเข้าใจวิธีการคำนวณของ อี เอ็ม วี อย่างถ่องแท้แล้ว และพวกเขาหวังว่าพวกเขาจะได้ใช้ชีวิตโดยตรงในไลฟ์ตี้ ศูนย์รวบรวมข้อมูล ในบรรดาผู้ใช้อินสตาแกรมรายใหญ่ พวกเขาได้ใช้วิธีการเก็งกำไรของการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมที่แข็งแกร่ง และการเปิดเผยอย่างแข็งแกร่ง เพื่อเพิ่มมูลค่า อี เอ็ม วี ของพวกเขาอย่างถูกต้องและรวดเร็ว ดังนั้นจึงครองตำแหน่งสูงสุดของการรับรองเชิงพาณิชย์ระหว่างประเทศอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในด้านสินค้าฟุ่มเฟือย และแบรนด์หรูระดับไฮเอนด์ เมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว เซียวจ้านในฐานะดาราจีนนั้น อี เอ็ม วี ของเขาต่ำเกินไป เขาโพสต์น้อยมากบนอินสตาแกรม และโพสต์ทั้งหมดเป็นโพสต์แบบไม่มีแท็ก ซึ่งส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานเชิงตัวเลขของ อี เอ็ม วี ส่วนตัวของเขา ดังนั้น คำถามก็คือ หากเป็นเช่นนั้น ทำไมเซียวจ้านจึงยังคงเป็นที่ชื่นชอบในสายตาของแบรนด์หรูระดับนานาชาติ และเป็นที่ชื่นชอบของ GUCCI และแบรนด์หรูอื่นๆ ที่ไล่ตามและเปิดตัวโฆษณาระดับโลก ครั้งแล้วครั้งเล่ากับเซียวจ้าน นั้นเป็นเพราะว่าในการวัดอิทธิพลมูลค่าการค้า ระหว่างประเทศที่แท้จริงของดารา พวกเขาไม่เพียงแต่ต้องดูประสิทธิภาพเชิงตัวเลข อี เอ็ม วี ส่วนบุคคลของเขาเท่านั้น แต่ยังต้องดูอย่างมีวิจารณญาณอีกด้วยว่า เขาได้เพิ่มมูลค่า อี เอ็ม วี ของแบรนด์ด้วยหรือไม่ พูดง่ายๆก็คือ แบรนด์หรูในต่างชาติก็ชาญฉลาดมากเช่นเดียวกัน พวกเขารู้ดีอยู่ในใจว่า ไม่ว่าพวกคุณจะเล่นอินสตาแกรมอย่างมีความสุขขนาดไหน คุณก็ต้องช่วยฉันหาเงินเพิ่ม และคุณก็คือเจ้านายของฉัน แม้ว่าเซียวจ้านจะมีการโพสต์น้อยมาก แต่การส่งต่อหรือแชร์ข้อมูลจากแฟนๆของเขา ที่มีอยู่ทั่วทุกมุมโลก จะมีการส่งต่อในปริมาณที่มหาศาล และมักจะติดอยู่ในกระแสโลกมาโดยตลอด ตามรายงานการวิจัย และการวิเคราะห์ของ ไลฟ์ตี อัตราการเติบโตของ อี เอ็ม วี รายไตรมาสของ Gucci ในช่วงสัปดาห์แฟชั่นนานาชาติ ฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาว ปี สองพันยี่สิบสาม ของมิลานแฟชั่นวีค อยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ และอัตราการเติบโตของ อี เอ็ม วี รายไตรมาสของทอสสูงถึง สองร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ อัตราการเติบโตรายไตรมาส อ้างอิงถึงการเปรียบเทียบมูลค่า อี เอ็ม วี ของไตรมาสนี้กับไตรมาสก่อนหน้า นั่นก็คือสัปดาห์แฟชั่นฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบสาม มีข้อความต้นฉบับของรายงานที่ชัดเจน ซึ่งเป็นการก้าวกระโดดครั้งสำคัญที่สุด ที่ได้รับความช่วยเหลือจากผู้มีอิทธิพล ของเซียวจ้านซูเปอร์สตาร์ชาวจีน ได้รับการรับรองอย่างชัดเจน เป็นรายงานว่าประสิทธิภาพที่โดดเด่นของการเติบโตรายไตรมาสของ อี เอ็ม วี ของทั้งสองแบรนด์ Gucci และ Tod's นั้น แยกกันไม่ออกจากการมีส่วนร่วม อันมหาศาลของดาราจีนเซียวจ้าน ความสำเร็จที่สะดุดตา ดังที่กล่าวมาข้างต้นนั้น ล้วนประสบความสำเร็จในลักษณะที่ไม่ธรรมดา โดยเซียวจ้านเอง แม้ว่าเขาจะมีสถานะทางสังคมที่น้อยมาก บน อินสตาแกรม และไม่ค่อยมีคนเห็นบนแพลตฟอร์มโซเชียล ออนไลน์ของ อินสตาแกรม ที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกก็ตาม ในความเป็นจริง นอกเหนือจาก อี เอ็ม วี แล้ว แบรนด์หรูที่จัดตั้งขึ้น เช่น Gucci ยังให้ความสำคัญกับ เอ็ม ไอ วี ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ข้อมูลเฉพาะ อุตสาหกรรมแฟชั่นที่มีคุณค่ามากขึ้น ไม่ว่าเซียวจ้านจะเข้าร่วมในสัปดาห์แฟชั่น ระดับนานาชาติ หรือโฆษณาทั่วโลก เขาก็มักจะดึงดูดรายงานพิเศษรอบด้าน และข้อมูลเชิงลึกทั่วโลก จากสื่อกระแสหลัก และนิตยสารแฟชั่นชั้นนำ ในหลายๆประเทศ และภูมิภาคทั่วโลก ผลลัพธ์ที่ได้รับความสนใจทั่วโลกก็คือ ค่า เอ็ม ไอ วี ที่สร้างโดยทั้งเป็นการส่วนตัว และแบรนด์ที่เกี่ยวข้องนั้น ใหญ่มากจนยากที่จะจินตนาการได้ นอกจากนี้ยังอธิบายด้วยว่าเหตุใดหลังจากที่ Gucci ได้แต่งตั้งผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์คนใหม่ แม้ว่าแนวคิดเชิงสร้างสรรค์ และแผนการวางแผนสร้างสรรค์ เฉพาะของทางบริษัทจะมีการปรับเปลี่ยนในอนาคต สถานะมูลค่าทางการค้าระหว่างประเทศ ของโฆษกแบรนด์ ดาราจีนเสี่ยวจ้าน และการมีส่วนร่วมของเขาที่มีต่อแบรนด์ การระบุตัวตน อิทธิพลเชิงบวกระหว่างประเทศ ที่ได้รับมานั้นไม่ได้สั่นคลอนเลย แต่กลับมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ ในภาพยนตร์โฆษณาเรื่องล่าสุด ยังแสดงให้เห็นว่าด้วยการนำแนวคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ ของแบรนด์ไปใช้งาน และพัฒนาอย่างเต็มรูปแบบ จะเห็นคุณค่า และทนุถนอมคุณค่า และอิทธิพลทางธุรกิจระหว่างประเทศของเสี่ยวจ้านเท่านั้น และพวกเขายินดีที่จะปฏิบัติต่อเสี่ยวจ้านอย่างจริงใจ ด้วยการปฏิบัติต่อซูเปอร์สตาร์ระดับนานาชาติ โดยเปิดใช้งานโหมดปัดหน้าจอไปทั่วโลก อย่างบ้าคลั่งให้เขาต่อไป อย่างต่อเนื่อง และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นใหม่สำหรับดาราจีนระดับท็อปสตาร์เซียวจ้าน และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ